ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลในสื่อโซเชียลเลยนะคะ เมื่อลาวนั้นมีการซ่อมถนนค่ะ เขาบอกว่าก่อนซ่อมถนนเนี่ยสภาพก็จะเป็นแบบในรูปนะคะ คือเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีน้ำขัง แต่ว่าหลังซ่อมนี่สิคะยิ่งกว่าเดิมอีก โดยล่าสุดนะคะได้มีการอัปเดตบอกว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ทำการซ่อมแซมและแก้ไข ไฟแดงหนองแทงสายเหนือตำบลศรีโคตรบองเมืองหลวงเวียงจันทน์เพื่อสัญจรไปมาให้สะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ทำการขุดร่องระบายน้ำเพื่อระบายน้ำท่วม และได้ทำการปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้การเดินทางนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยมีคนลาวหลายคนเลยนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าที่ลาวเนี่ยสะดวกสบายมากๆ ก่อนซ่อมถึงแม้ถนนจะมีหลุม แต่ว่าระหว่างในหลุมนั้นมีปลาอยู่มากมาย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเส้นทางแบบเนี้ยทางเข้าสวนยังดีสักกว่าอีก คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเวลาทำถนนเนี่ยสมมติมีงบมาให้ 50 แต่ว่ามาทำถนนแค่ 10 พอทำยังไงก็ได้ให้ถนนนั้นไม่พัง แต่พอถึงเวลาแล้วก็ดูสภาพที่ออกมาละกัน บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอยากจะรู้จริงๆ ว่ามีถนนเส้นไหนในนครหลวงเวียงจันทน์บ้าง ที่ดูดีแล้วก็เดินทางได้สะดวก ไม่มียุคไหนแล้วที่สปป.ลาวจะเจริญเท่ากับทุกวันนี้ พอฝนตกถนนก็เป็นบ่อ พอแดดออกไม่รู้จะเป็นยังไง ทางเข้าเนี่ยสภาพไม่รู้จะพูดยังไงดี งบเป็นล้านแต่ทำออกมาแค่หลักแสน เหลือจะสู้จริงๆ คนลาวบางคนค่ะก็บอกว่าที่ทางภาครัฐมาซ่อมถนนให้เนี่ยก็เป็นความกระตือรือร้นของประชาชนนี่แหละ ไปมาทุกวัน ฉันผ่านถนนเส้นนี้ทุกวัน แต่ว่าพอหลังทำแล้วทำไมเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะดีขึ้นเลย ฝุ่นก็ยังเยอะอยู่ดี บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าใช้ถนนเส้นนี้ทุกวัน แต่ฉันรู้สึกว่าฉันคงชินกับมันไปแล้วแหละ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดฝนตก ฉันคิดว่าฉันจะต้องลุยน้ำอีกครั้งอ่ะ ถนนเก่าอ่ะ ดูเหมือนดีสักกว่านะ ถึงจะมีน้ำแต่ก็ไม่มีฝุ่น แต่ถนนดูพอทำใหม่สิ พอน้ำไม่มีแล้วก็ฝุ่นเต็มเลย ไม่รู้จะพูดยังไงดี บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าช่วยทำให้เป็นทางคอนกรีต หรือว่าลาดยางหน่อยได้ไหม ทำไมถึงทำออกมาแบบนี้ เขาให้งบมาเท่าไหร่ก็เอาไปแบ่งกันหมด พอถนนออกมาก็เลยเหลืองบแค่นี้ ดูรูปสมัยก่อนทำถนนสิ ยังดีสักกว่าอีก ถนนตอนนี้ดีกว่าก่อนหน้านี้ก็แค่มีรูระบายน้ำด้านข้างเท่านั้นแหละ ไม่รู้จะเอาไปทำไมรูระบายน้ำ เดี๋ยวพอหมดหน้าฝนก็เหลือแต่ฝุ่นคลุ้งไปหมด บางคอมเมนต์นะคะ คนลาวก็บอกว่านี่ทำถนนใหม่เหรอ เหมือนกับพยายามจะทำให้การเดินทางนั้นสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องขับรถหลบหลุมแล้ว แต่รู้สึกว่าไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะ ไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นเลย ในสปป.ลาวขอแค่น้ำไหลไฟสว่าง มีหนทางเดินทางได้ถึงบ้าน แค่นั้นก็ขอปรบมือแล้ว คนลาวบางคนค่ะก็บอกว่าตอนนี้ลาวเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ถนนบางเส้นก็เหมือนกับพัฒนาแล้ว เรามีทั้งถนนโรงเรียน ไฟฟ้าประปา ทุกๆอย่างนั้นมีครบไม่ต้องซ่อมแซมปรับปรุงอะไรมากบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าภาครัฐมาทำให้แค่นี้ก็ดีแล้วดีกว่าไม่มาทำอะไรเลยเข้าใจว่าอยากจะได้ถนนดีๆแต่ว่ารัฐบาลก็คงทำให้แค่นี้คนลาวบางคนนะคะก็บอกว่ายิ่งบริเวณแยกไฟแดงเนี่ยช่วยทำให้ถนนเนี่ยมีราดคอนกรีตหน่อยได้ไหมทำไมถึงไม่มีการราดปูนเลยทำแบบนี้ถนนก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเขาต้องการแค่กำไรเท่านั้นแหละสภาพแบบนี้ก็ดีแล้วที่รูเนี่ยตื้นน้อยลงเพราะเดิมเนี่ยหลุมกว้างมากๆเลยคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาซ่อมได้แค่จุดเดียวค่ะที่ผ่านคิวรถสายเหนือจะมีหลุมลึกมากๆทำไมถึงไม่รีบมาซ่อมหรือว่าต้องทิ้งหลุมให้ลึกกว่านั้นอีกเพราะว่าเคยมีคนตกหลุมจนรถเนี่ยซ่อมไม่ได้เลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพูดอะไรไม่ได้ต้องชมเชยอย่างเดียวเดี๋ยวคอยดูนะผ่านไป1สัปดาห์ถ้าเกิดไปถ่ายรูปตรงนั้นใหม่ฉันเนี่ยเป็นคนอยู่แถวนั้นแล้วก็จะต้องเดินทางไปมาตลอดทุกวันนี้เหมือนกับขี่ม้าไปทำงานอยู่แล้วบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าพวกเราจะต้องอดทนทุกๆอย่างจะต้องค่อยๆพัฒนาไปพร้อมๆกันสู้ไปด้วยกันเดี๋ยวจะมีวิธีที่ดีขึ้นเองอดเอาหน่อยความสะดวกและสบายรออยู่อีกไม่ไกลแล้วคนลาวบางคนก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าลาวเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าด่าตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นแต่พอตรงไหนที่ไม่ได้พูดก็ไม่ยอมมาซ่อมต้องยกย่องพรรครัฐที่รุ่งโรจน์ไม่มียุคไหนที่ลาวจะเจริญรุ่งโรจน์เหมือนกับยุคนี้อีกแล้วเพราะว่ามีผู้นำที่ยอดเยี่ยมเห็นตัวอย่างได้จากการซ่อมถนนทุกๆคนเดินทางในนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยความสนุกสนานลุยโคลนบางคนก็เปียกน้ำรถบางคันก็จมลงไปในโคลนทำให้ทุกคนมีความสนุกสนานพร้อมๆกับออกกำลังกายไปด้วยว่ากันว่าจะทำให้คนลาวทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบางพื้นที่คนลาวจะมีอาหารสามารถรับประทานได้เพราะว่ามีต้นไม้และพืชผักปลูกเอาไว้ให้ริมถนนซึ่งนี่เป็นข้อดีของพรรครัฐในยุคปัจจุบันเป็นผลมาจากการเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมขอแสดงความยินดีกล่าวได้คำเดียวว่าชมเชยคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าแบบนี้ควรจะล้มแผน master plan ได้แล้วนะมาแก้ถนนทุกๆเส้นเลยดีไหมถนนแบบนี้คือสวยงามแล้วหรือเปล่าเหมาะกับนครหลวงเวียงจันทร์มากแค่ไหนบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือการก่อสร้างเดี๋ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเที่ยวสปป.ลาวเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครใช้ถนนเพราะว่าพวกเขากำลังชอบแล้วก็นิยมไปเที่ยวขึ้นรถไฟกันมากกว่าเพราะฉะนั้นคนลาวค่อยๆทำถนนไปก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราค่อยๆวางแผนเหมือนจะทำบ่อปลาไปก่อนละกัน คนลาวบางคนก็บอกนะคะว่านี่ขนาดเส้นทางถนนในเมืองหลวงยังเป็นขนาดนี้เลย ส่วนจังหวัดอื่นไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวก็มีทริปดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถนนเก่า เดี๋ยวถนนใหม่ก็มาทำแทน เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดตรงไหนต้องซ่อม เพียงแค่บอก เดี๋ยวภาครัฐเขาก็จะมาจัดการซ่อมแซมถนนให้สวยๆแบบนี้แหละ โดยมีคนลาวบางคนนะคะมาคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลบอกว่าถนนหนทางในประเทศไทยเนี่ยที่ทำถนนดีๆเอาไว้ ก็เพื่อไว้อวดคนลาวนี่แหละ โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าถนนเนี่ยเขามีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้อวด และที่สำคัญนะคนไทยไม่มีใครมาทำคลิปอวดถนน อวดความเจริญ มีแต่คนลาวนี่แหละ ที่ชอบเข้ามาดูความเจริญต่างๆในประเทศไทย แล้วก็มาทำคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกถนนหนทาง อาคารบ้านเรือน หรือว่าตึกอาคารต่างๆ พอถ่ายคลิปในเมืองไทยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับในสปป.ลาว จนคนลาวด้วยกันเองเนี่ยพากันออกมาต่อต้าน แล้วก็โกรธแค้นด่าว่าประเทศไทย บอกว่าคนไทยเนี่ยชอบมาอวด เพราะว่ามีคนลาวจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เคยเห็นความก้าวหน้าและความเจริญของประเทศอื่น แต่ว่าคนลาวก็ยังบอกว่าประเทศตัวเองเนี่ยเจริญแล้ว เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้ามากมายไปเปิด มีเซเว่นตั้งหลายสาขา คนลาวนั้นตื่นเต้นดีใจกันมาก คิดว่าลาวเจริญแล้วก็มีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วปานกลางจีนลาวก็มีแล้ว บอกว่าประเทศไทยยังไม่มีรถไฟความเร็วสูงเลย คนลาวนั้นภาคภูมิใจมากๆ ส่วนคนไทยอวดคนลาวได้ก็แค่ถนนนี่แหละ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าถนนในเมืองไทยเนี่ยสร้างเอาไว้สำหรับให้คนไทยใช้ แล้วก็จะมีรถจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาบ้าง ตามช่องทางที่ถูกกฎหมายนะ ไม่ได้มีการเปรียบเทียบกับประเทศอะไรเลย ส่วนประเทศใครจะมาเสียดาย หรือจะมาเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็แล้วแต่เขา เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยเรามีถนนหนทางที่ดี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว แต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องถนนกับในสปป.ลาว ขอบอกเลยว่าเวลาขับรถจะเสียเวลาอยู่บนรถเยอะมากๆ ระยะเวลาแค่ไม่กี่สิบกิโล แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานาน แค่หลบหลุมหลบบ่อ แค่นั้นก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้ว และที่สำคัญสปป.ลาวไม่ได้สำคัญกับประเทศไทยอะไรขนาดนั้น ถึงจะต้องสร้างถนนเอาไว้เพื่ออวดคนลาว แล้วก็มีคนลาวบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าลองไปดูในสื่อโซเชียลสิ ตอนนี้มีชาวต่างชาติมากมาย ที่เขามาเมืองไทยแล้วก็ถ่ายคลิปว่าเมืองไทยเนี่ยเจริญไปถึงไหนต่อไหนแล้ว จริงๆคนลาวก็ต้องยอมรับความจริงบ้าง